ก็อาจจะหลับๆตื่นๆคือน้องๆที่บอกว่ารู้จักใน TikTok ก็คือเขากินมาแบบตั้งแต่เด็กๆเลย เขาอะเป็นคนที่แบบชอบกินอะไรซ้ำๆซ้ำๆแบบตั้งแต่เด็กคือกินที่นี่เพราะว่าเผื่อใครยังไม่รู้นะคือแม่เขาอะเป็นคนเชียงใหม่ แล้วก็ที่นี่คือแบบเป็นตำนานของแบบเด็กมหาลัยมเชียงใหม่เนี่ยคือแบบต่างชาติมากินเยอะมากทุกคนเพราะว่าน้องเขาอะใกล้ดอยสุเทพนะก็คือแบบมาตอนเช้ามาแวะกินก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เขาสั่งเป็นคั่วทะเลงงปะคือเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลที่นี่มากอร่อยมากรออาหารมากันค่ะ คลิปเรานะคะก็คือคุณน้องนะคะ แล้วก็คุณป้าปานะคะ คุณแม่ไม่ว่านะคะ ของเขามาแล้วนะคะ ก็คือคั่วทะเลแล้วก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เนี่ยเบเกอรี่คือเด็ดมากและที่สำคัญคือขนมปังฟักทองทุกคนอร่อยมากแล้วคือน้องหมดแล้วนะเหลืออันสุดท้ายพอเมื่อกี้หาไม่เจอแล้วก็ถามพี่เขาว่าเหลือขนมปังฟักทองไหมคะเหลืออันสุดท้ายทุกคนคือจะบอกว่าน้องเขาแบบดีมากโชคดีอะเหลืออันสุดท้ายแต่จริงๆอยากได้แบบสัก3-4 อันอะ
Much, much later.
บอกว่าเขาอะหลงทางมาเกือบ1 ชั่วโมงเขาถึงแล้ว นี่นะคะก็คือคาเฟ่น้องเยลโล่จริงๆน้องเขาชื่อว่าเยลโล่กูนนะคะ แต่ว่าน้องเขาอะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้คือตอนแรกอะเขาไปผิดที่เขาไปที่นิมมานเว้ยแล้วคือมันผิดน้องเขามาอยู่ตรงข้ามวันนิมมานนะคะเขาถึงแล้วทุกคน คือแบบคิดว่าจะแบบไม่ทันแล้วทุกคนอยากให้เห็นแสงมากว่าแสงอะคือกำลังจะตกแล้วก็จะหมดวันแล้วอะ ไปถ่ายรูปกันทุกคน ตอนนี้เขาก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ คือแบบเขาเสียใจมากอะคือเขามาตอนที่แบบแสงมันจะหมดอะซึ่งตอนที่เขาถ่ายรูปอะเดี๋ยวแปะรูปให้ดู คือรูปมันก็แบบไม่ค่อยสว่างอะทุกคนเขาเสียใจมาก คือตอนแรกอะมันจะถึงแล้ว แต่ว่าเราอะเลี้ยวผิดเราก็เลยถึงช้า แต่ก็ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดีกว่ามาไม่ถึง นี่พ่อมีความว่าอยากถ่ายรูปคาเฟ่ อยากเป็นหนุ่มคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่พาพ่อมาคาเฟ่คือปกติไปคาเฟ่กับเพื่อนตลอดเป็นครั้งแรกที่มากับพ่อ
2 hours later.
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านยายแล้วนะคะ แล้วก็เจอน้องคนหนึ่งคือน้องเขาอะเห่าเราแต่น้องเขาเหมือนอยากเล่นกับเรา ตรงนั้นทุกคน คือนางน่ารักมากเดี๋ยวให้ดู ดูนะเดี๋ยวนะซูมกัน เดี๋ยวนะเราจะหันมาอีกครั้งหนึ่ง น่ารักเดี๋ยวไว้เจอกันนะคือเราจำได้ว่าน้องเขาชื่อเสือแต่น้องเขาน่าจะจำเราไม่ได้ทุกคนน้องคนนี้น่ารักกว่าอีกน้องเขาเหมือนแบบว่าสุนัขจิ้งจอก เหมือนไข่ตุ๋นเลยอุ๊ยยายก็เอาของกินมาให้เขานะคือของกินน่ากินมาก นี่แกงเขียวหวานเนื้อทุกคนสุดปังแต่ว่าน้องเราไม่กินเนื้อนะคะแต่ว่าเรากินแล้วคำนึงคือแบบเข้มข้นเจ้มข้นมากๆอันนี้ก็คือน้องผักบุ้งนะคะทุกคนคือแบบ สุดเด็ดอะคืออร่อยกว่าแม่อย่าให้แม่เห็นคลิปนี้นะฮะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะอร่อยมากเลยค่ะโอ้ขี้กลัวจังเลยโอ้สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะโอ้ โอ้บ๊ายบายนะคะโอ้ดูฟันไม่ใช่ฟันมันเป็นเงา ทำไมชอบกัน ก็คือคุณยายของเรานะคะแล้วก็คุณน้า
เอาให้ถูกนะเว้ย
ไม่ถูกไม่ถูก คุณนาแล้วก็คุณยายนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมอีกตอนปีใหม่นะคะทุกคนบายค่ะ ตอนนี้เราก็วับมาที่โรงแรมนะคะทุกคนอยู่ข้างหลังแต่ว่าเราจะยังไม่เข้าโรงแรมนะคะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปหาอะไรกินก่อนไม่เชิงกินแบบว่าจุบจิบกุบกิ๊บนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากกินของหวานแบบโรตีขนมปังอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าโรงแรมเราอยู่แถววัวลายนะคะถ้าใครรู้จักก็จะเป็น feel แบบว่าค่อนข้างตัวเมืองนิดนึงแล้วก็แบบมีของกินเยอะเดินเล่นกรุบกริบเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันค่ะเอาโรตีไข่แล้วก็โรตีธรรมดาค่ะจะบอกว่าของเด็ดของดังของเชียงใหม่อ่ะไม่ใช่ขนมจีนหรืออะไรนะต้องเป็นโรตีทุกคนยิ่งตอนดึกๆอ่ะคือโรตีไข่เยอะมากแล้วก็จะบอกว่าคือเมนูแบบเยอะมากแบบหลายเมนูคือโรตีคือแบบ สุดเด็ดทาดา เป็นส้มที่หวาน มอนี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องอาหารนะคะแต่ก็คือไม่มีคนเลยเพราะว่าน้องเขาปิด 10 โมงตอนนี้คือ 9 โมงกว่าแล้วก็วันนี้เขากินเป็นข้าวต้มไก่นะคะและแน่นอนน้องเขาไม่ใส่ผักนะคะก็เดี๋ยวเขาขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะไปค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะทุกคนซึ่งเขาใช้บริการรถข้างหลังนะแล้วก็อยู่กันที่จุดแรกนะทุกคนคือเขาอะตอนแรกอะกะจะไม่ลงเพราะแบบมีน้องนกน้องอะไรแบบปุกปิกใช่ป่ะแต่พอบอกฮิปโปไปดูฮิปโปกันดีกว่าค่ะ ทุกคนน้องชื่อหลินหุยนะคะแล้วเขาก็บอกว่างดใช้เสียงเพื่อสุขภาพของแพนด้าคือถ้าใครมีความรู้บอกหน่อยว่าแบบน้องหมีแพนด้าคือไม่ชอบเสียงดังหรือแบบมันมีผลกระทบอะไรกับสุขภาพน้องแต่คือน้องน่ารักมากอะทุกคนมันอาจจะไม่เห็นเพราะว่าน้องเขาแบบตุกปุกมากเดี๋ยวจะให้ดูรูปอินเสิร์ตนะคะ จะบอกว่าถ้าอยากดูน้องแพนด้านะคะ ต้องเสียเพิ่มอีกนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาดูน้องเขาแล้วคือพี่พนักงานข้างหน้าบอกว่าน้องเหลือตัวเดียวนะแล้วก็อาจจะหลับหลับตื่นตื่น <laughs> คือแบบอันนี้ไม่หลับหลับตื่นตื่นอันนี้หลับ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 เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็วาร์ปมาที่ครูบานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้แล้วก็มาไหว้พระกันค่ะอีโบ โบ bye bye นะโบ Morning วันที่3นะคะทุกคนเมื่อวานก็หลังจากสวนสัตว์ก็คือแบตกล้องหมดนะคะ แล้วเขาก็มีไปห้วยตึงเท่าแล้วก็ไปนวดขาที่ถนนวัวลายนะคะทุกคนแต่ว่าถ่ายคลิปมาฝากทุกคนค่ะ ปากินข้าวที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าเขาจะกินที่นี่ตลาดประตูเชียงใหม่เลย เพราะว่าเขาว่าอยากกินขนมจีนนะคะ เขากินมาตั้งแต่จำความได้เลยนะคะ ทุกคนก็ไปกินขนมจีนค่ะ ตอนนี้ก็มีความว่าใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่น้องข้างในเป็นเสื้อปกติ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยสุเทพนะคะ แล้วอากาศก็ค่อนข้างหนาวแต่แบบไม่ขนาดนั้นนะประมาณ 20 องศานะคะ แต่ว่าเขาขี้หนาวเขาก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ คือจะเป็นครั้งแรกที่เขาเดินขึ้น เพราะปกติจะขึ้นที่มันเป็นลิฟต์ตลอด แล้วคือเขาอะไม่เคยเห็นบันไดมาก่อนทุกคน อันนี้คือครั้งแรกที่เขาเห็นบันได ทุกคนมันไม่ใช่ ปลามันไม่ใช่น้อยๆเลย เดี๋ยวเหนื่อยแล้วขนาดขึ้นมาแค่นั้นอะยังเหนื่อยเลย เอาดีๆเราอย่าเปลี่ยนใจกลับไปลิฟต์ทันนะ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาประมาณครึ่งทางละ ใช่น่าจะประมาณครึ่งทางทุกคน เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเขารู้สึก เขาแทบจะไม่ไหวแล้วทุกคนอีกครึ่งทาง ไปกันค่ะเพื่อนๆ ขนาดตอนนี้ไม่ได้เป็นเทศกาลนะทุกคน คนยังเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ จับหน้าหน่อยได้ไหม อุ้ย สวัสดีครับ
เขาดูเป็นแผลฉกรรจ์นะเนี่ย
ตากแดด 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 โอ้โหบ๊ายบายนะ ตอนนี้ก็วาร์ปมาที่บนดอยอีกแล้วนะทุกคนแต่ว่าเป็นดอยที่ไม่สูงมากใช่ไหมมันคืออะไรแล้วก็วาร์ปมาแถวน้ำตกแม่สานะคะ แต่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นแบบร้านอาหารที่อยู่ข้างทางระหว่างขึ้นไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ถือว่าน้ำตกแม่สาแหละแต่แค่ไม่ได้เข้าไปน้ำตกนะคะ ก็เราจะมาแวะกินข้าวกันที่นะคะเราก็จะแวะมากินข้าวกันที่นี่ แล้วก็คือสั่งข้าวไปแล้วนะคะ แล้วคือบรรยากาศดีมากทุกคนดู ก็คือแบบว่านั่งกินข้าวก็จะแบบอยู่แบบน้ำตกใดๆสามารถแช่ขาได้แล้วคือน้ำเย็นมากแล้วก็อากาศดีมากทุกคนเดี๋ยวรอเมนูมากันค่ะ ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้ทุกคนคอมเมนต์บอกเขาหน่อยว่าเขาอ้วนขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอ้วนอยู่แล้วแต่ต้นคลิปหรือว่าอ้วนขึ้น แต่เขารู้สึกว่าเขาอ้วนขึ้นมาเลยอะจากมุมกล้องเมื่อกี้ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือน้องๆที่บอกว่ารู้จักใน TikTok แต่ว่ารู้จักชื่อไหม
รู้จัก
ชื่อว่า
อยู่
เพิ่งลงเมื่อกี้เขาเพิ่งบอก ก็อยากให้น้องๆไปดูด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ แล้วก็คือตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย คือเป็นสะพานที่แบบข้างล่างอ่ะ คือยิ่งเดินไกลอ่ะก็จะแบบเป็นความสูงที่แบบยิ่งสูงไปเรื่อยๆทุกคน คือเขาก็กลัวความสูงแต่ว่าก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้น แต่คือน้องอ่ะ คือกลัวจัด แต่เหมือนจะผ่านมาได้แล้วนะคนเก่งมาก แต่เหมือนพ่ออ่ะ คือชอบ ไปเราจะไปดูจุดชมวิวกันนะคะ ทุกคนสวยมาก ตอนนี้เขาก็อยู่กันที่สะพานนะทุกคน ซึ่งข้างล่างเป็นกระจกทุกคนดูวิว คือวิวแบบ นี่นะคะ ก็คือถ้าถ่ายรูปตรงนี้คือจะเห็นภูเขาแล้วก็ข้างล่างทุกคนเป็นแบบโล่งๆแล้วก็เป็นกระจกทุกคนวิวสวยมาก เมื่อกี้มีน้องมาขอถ่ายรูปน้องน่ารักมากแบบ คือคุณพ่อคุณแม่คือน่ารักมากแบบขอถ่ายรูปด้วยนะคะ น้องขอถ่ายรูปคือเขาอ่ะจะแบบชอบมากเวลามีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่แบบขอถ่ายรูปให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบเขินอะแบบน่ารักอะก็ถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ เราอยู่ที่นี่จนถึงตอนนี้ก็ 4:30แล้วนะคะ ทุกคนข้างหลังคือน่ารักมากคือสวยมากทุกคนเป็นแบบว่าพระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้านี่คือแบบเหมือนเราอยู่ตรงกลางอะแล้วก็แบบพระอาทิตย์กำลังแบบล้อมรอบเรา คือบรรยากาศดีมากทุกคนเหมาะกับแบบ feel แฟน feel ครอบครัว feel ปุ๊กปิ๊กกุ๊กกิ๊กคือแบบนั่ง chill ดีมาก
A few moments later.
เราอยู่กันที่ร้านอ่องโภชนานะคะทุกคนก็คือเขากินมาแบบตั้งแต่เด็กๆเลยเขาก็สั่งเล็กน้ำมาค่ะเขาเคยกินเยอะสุดอะ8 ชามทุกคนเพราะว่าอร่อยมากเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ คนคือจุดเด่นของเขาคือลูกชิ้นจะเล็กนะคะแล้วก็แบบน้ำใสมากทุกคน ไปกินกันค่ะ3 ชามของเขานะคะทุกคนจุกมากป้า2 ชามน้อง2 ชามเขา3 ชาม เขาวามาที่ทับทิมกรอบเจ๊อ้วนนะคะ อยู่ข้างหลังคือเขาตั้งใจข้ามถนนมาเพื่อถ่ายให้เห็นป้ายแต่กลับไม่เห็นป้ายข้ามมาทำไมก่อนแต่ข้ามกลับไปก่อนนะ นี่นะคะทับทิมกรอบเจ๊อ้วนคือร้านนี้ก็เขากินตั้งแต่จำความได้เช่นกันกินตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูเขาว่าเขามีเครื่องเยอะมาก นี่ค่ะทุกคนเครื่องเยอะมากนี่เขาก็สั่งมาแล้วนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะคือเขาแบบมีเมนูให้นะว่าจะเอาสูตรไหนแบบเครื่องอะไรบ้าง แต่เขาเอาแบบแต่ว่าเขาเอาสลิมกระเทียมกรอบฟักทองแล้วก็เผือกนะคะ ทุกคนคือตัวเด็ดอ่ะคือน้องน้ำกะทิทุกคนคือน้ำกะทิอ่ะคือเด็ดมากเราจะกินให้ทุกคนดู เนี่ยน้ำกะทิก็คือจะแบบข้นๆแล้วก็หอมมากค่ะ อันนี้ฟักทองค่ะทุกคน ให้โฟกัสให้โฟกัสโฟสิโฟสิ นี่ก็คือน้องฟักทองนะทุกคนคือเป็นฟักทองแบบเชื่อมอ่ะก็จะหนึบหนึบ หวานหอมมากทุกคน นี่น้องทับทิมกรอบคือแบบน้องคือมีความใหญ่จัมโบ้แล้วก็แบบดึบๆมาก ดีมากทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์ว่าทับทิมกรอบเจ๊อ้วนนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้เขาทำคลิปแบบยาวๆนานๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันนะ คือแบบเขาอะรู้สึกว่าคลิปเนี้ยนานแน่ๆ นี่ยังไม่ได้ตัดอะรู้เลยว่าแบบนานแน่ๆ แล้วก็เขาตั้งใจถ่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ ฝากคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดไลค์กันเยอะๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้จริงๆรู้สึกว่ามันต้องนานแน่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กด subscribe กันเยอะๆนะทุกคนคือเขาตั้งใจทำมากก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่ดูถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยนะทุกคนบ๊ายบาย